ท่านผู้บริหารนะครับ มานั่งประจำเก้าอี้นะครับทั้งหมดสิบเอ็ด ตัวนะครับตั้งแต่ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านปลัดจังหวัดนะครับฝั่งทางนี้ก็จะเป็นท่านนายแพทย์สจตัวแทนจากโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับท่านสาธารณสุขท่านชุดแรกก็จะเป็นชุดของหัวหน้าส่วนราชการจากจังหวัดนะครับ นะครับ นะครับชุดที่สองจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ชุดที่สองที่สามเนี่ยนะครับขอความร่วมมือนะครับไม่เว้นนะครับชุดหนึ่ง ถ่ายเสร็จนะครับผมจะให้สัญญาณว่าหนึ่งสองสามแล้วก็พวกเรานะครับที่ซักซ้อมเมื่อกี้นะครับชุดแรกนะครับสองแถวแรกนะครับชุดที่สองก็จะเป็นสองแถวถัดไปนะครับ ก็จะมีตชดขั้นระหว่าง ชุดของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ก็มีชุดหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดเนาะระดับอำเภอแล้วก็ชุดเหล่ากาชาดนะครับแล้วก็จะเป็น หลังจากนั้นพอ
แต่ก่อนผมทำงานครั้งแรกกับท่านอัยการสุนนท์ พจน์พรายุที่โคราช ร้องเพลงเก่งๆก็ตอนนี้มี เป็นนำโสแล้วท่านวิชัย
ท่านหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะครับท่านปศุสัตว์ท่านนายกท่านกำนันเชิญสองแถวด้านหน้าเลยนะครับ ให้เต็มนะครับ นั่งสองแถวหน้าให้เต็ม ส่วนด้านข้างจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการ ระดับจังหวัดนะครับ
กลับบ้านแล้ว
ใหญ่นเรเจตละเมียดเป็นสมาชิกกองร้อยกองอาสารักษาดินแดนอำเภอลำดวนที่สิบห้ารายงานเหตุการณ์ปกติครับ อาระเบียบฮัท
ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่าน ชำนาญชื่นตานะครับ ประธานในพิธีเดินทางมาถึงณที่บริเวณพิธีแล้วนะครับเรียนเชิญท่าน ประจำณที่รับรองเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตภาพครับ หนึ่ง สามครับ ภาพนะครับหนึ่งสองสามครับ
ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ท่านชำนาญชื่นตา เรียนท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ ท่านมันธนาชื่นตา ประธานกลุ่มแม่บ้านมหาดไทย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง ท่านนายอำเภอลำดวน ท่านธวัชช่วยชูวงศ์ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายสุรสิทธิ์วิชา สมาชิกพอสวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโชคเหนือ รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับ เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายชำนาญชื่นตา ประธานในพิธีเปิดกรวยดอกไม้ ถวายราชสักการะพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เชิญครับ เรียนเชิญ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ท่านนายแพทย์ยุทธนาวรรณกลาง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ขอเรียนเชิญครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายชำนาญชื่นตาที่เคารพอย่างสูง ผม นายยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ ในนามหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และสมาชิกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ที่ท่านได้มาเป็นประธานในการเปิดงานปฏิบัติหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดสุรินทร์ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโชคเหนือ หมู่ที่เจ็ด ตำบลโชคเหนือ อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ สืบเนื่องด้วย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงจัดตั้งมูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ พอสว เพื่อจัดหาและส่งเสริมให้มีแพทย์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคปฏิบัติงาน เพื่อช่วยเหลือให้การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสุขภาพอนามัยให้แก่ราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดาร ห่างไกลการคมนาคมที่ไม่สามารถมารับบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้โดยสะดวก จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ ยี่สิบเก้า นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม จวบจนปัจจุบันนับเป็นเวลา ห้าสิบห้า ปี ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ พระเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกิตติมศักดิ์ สำหรับการออกหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้ ถือเป็นการสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการช่วยเหลือด้านส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และฟื้นฟูสุขภาพอนามัย รวมถึงการรับผู้ป่วยที่ยากไร้ ไว้เป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ อันจะส่งผลองค์รวมให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มีสุขภาพอนามัยที่ดี ตลอดจนเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดหน่วยแพทย์พอสวในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล บุคลากรสาธารณสุข และสมาชิกพอสวจากหน่วยงานต่างๆ อันได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลสุรินทร์ ที่ทำการปกครองอำเภอลำดวน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอลำดวน โรงพยาบาลลำดวน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโชคเหนือ รวมถึงสมาชิกพอสวทุกคนที่ได้ร่วมในการออกให้บริการในครั้งนี้ ซึ่งบริการประกอบด้วยการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการทางทันตกรรม การให้บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก การให้ความรู้ด้านการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมแก่ประชาชน และรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก หรือ เอช พี วี ในกลุ่มสตรี บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมขอเรียนเชิญ ท่านชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กล่าวเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวต่อไปครับ
จังหวัดสุรินทร์ ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ทั้งสองท่านท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุรินทร์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่าน นายอำเภอลำดวนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโชคเหนือพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านและสมาชิก หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวทุกท่านครับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดการปฏิบัติงาน หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโชคเหนือหมู่ที่เจ็ดตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ จากที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ถือเป็นการสนองพระราชปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อช่วยเหลือราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารที่อยู่ห่างไกลการคมนาคม ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นจังหวัดพสวลำดับที่ ยี่สิบเก้า ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม จบจนปัจจุบันนี้เป็นปีที่ ห้าสิบห้า ซึ่งสมาชิกพสวทุกท่านได้ดำเนินงานด้วยความทุ่มเท และความมุ่งมั่นมาอย่างต่อเนื่องในการบริการแก่ประชาชนทางด้านการแพทย์ อันได้แก่การตรวจรักษาโรคทั่วไป การให้บริการทางทันตกรรมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและเหมาะสม เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ถือได้ว่าเป็นการประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรับการรักษาเมื่อยามเจ็บป่วย ผมขอให้สมาชิกพสวทุกท่านและทุกหน่วยงานที่ออกมาให้บริการประชาชนในวันนี้ ให้บริการด้วยความมุ่งมั่น และเต็มกำลังความสามารถเพื่อสร้างความพึงพอใจและความประทับใจให้แก่ ประชาชนที่ได้มารับบริการในวันนี้โดยคาดหวังว่าประชาชนจะมีรอยยิ้มกลับบ้านอย่างมีความสุข ผมขอขอบคุณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์โรงพยาบาลสุรินทร์ที่ทำการปกครองอำเภอลำดวนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอลำดวนโรงพยาบาลลำดวนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโชคเหนือสมาชิกพอสว และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งในการออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลโชคเหนือหมู่ที่เจ็ดตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ณบัดนี้ครับ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับประธานในพิธีนะครับได้ร่วมบันทึกภาพนะครับด้านซ้ายมือนะครับเรียนเชิญท่าน นายกเหล่ากาชาดนะครับ ถัดมาเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับทั้งสองท่านนะครับ สุรินทร์นะครับ ท่านนายอำเภอลำดวนครับเรียนเชิญครับ ท่านโรงพยาบาลผอโรงพยาบาลลำดวนครับท่านสาธารณสุขอำเภอลำดวนครับ เรียนเชิญ หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนะครับ สิบสามท่านนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับสิบสามท่านนะครับชุดละสิบสามท่าน สิบสามท่านเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับ ด้านซ้ายหน่อยนะครับมันจะหนักขวา
ครับหนึ่งสองสามครับ
สองสาม
ขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับชุดต่อไปนะครับชุดหัวหน้าส่วน ระดับจังหวัดหมดยังครับ ระดับอำเภอครับเรียนเชิญครับ ระดับอำเภอครับท่านส อสวครับตั้งแถวเลยครับชุดต่อไปครับ
ขึ้นมาเลยค่ะเชิญเลยค่ะพอสวมาเตรียมนอนเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
กาชาดแม่บ้านมหาดไทยใช่ไหมคะ
ครับเรียนเชิญครับกาชาดแม่บ้านมหาดไทยครับ นำโดยท่าน ประธานแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ท่านก็เป็นประธานชมรม แม่บ้านมหาดไทยด้วยนะครับ นายกเหล่ากาชาดนะครับ หนึ่งสองสาม อสวนะครับชุดแรกสองแถวแรกนะครับ เรียนเชิญครับ หนึ่งสองสาม ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับวันนี้ครับเราชาวตำบลโชคเหนือลำดวนนะครับได้ ให้การต้อนรับนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านนะครับท่านรองประภาสนะครับท่านรองวสันต์และท่านปลัดจังหวัดและท่านกิติสัตย์ซื่อนะครับ ท่านสสบอยนะครับท่านสสเรืองวิทย์ บุญวัฒนาพงศ์นะครับ ต่อไปจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุรินทร์นะครับตั้งแถวรอเลยครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายเป็นชุดอสมตั้งแถวพร้อมรอเลยครับ อ๋อ สุดท้ายของตชดนะครับตชดก่อนที่อสมเนาะ ครับที่ตชดก่อนครับเดี๋ยวอสมตั้งแถวรอเฉยๆครับ
ซ้ายขวาเลยครับซ้ายขวาเลย
หนึ่งสองสาม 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 กราบขอบพระคุณท่าน มีอีกหรือยังครับมีอีกไหมครับชุดที่เหลือครับ เรียนเชิญ ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านชำนาญชื่นตาท่านรองท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ ท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและแขกท่านผู้เกียรตินะครับ
ใครมาบ้าง กำนันตำบลอื่นมาด้วย
มาด้วยครับกำนันตำบลอื่น
นายก
ห้าตำบลครับ
มายกตำบลอื่นมาด้วยนะ
ครับ
มาหมดผู้ใหญ่บ้านมาหมดครับนายครับ
จะได้พูด
ครับมาหมดเลยครับ
อันนี้สักแป๊บนึง
ครับอยู่ตรงนี้ครับ
แพ
ครับ
แพทย์อยู่ทางนี้ครับ
จะได้จะได้รีบบริการ
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับหลังจากที่ท่านได้เปิดงานอสครับแพทย์อาสาครับท่านก็มาตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์ อาสาครับที่ออกหน่วยแบบนี้ครับ จากอบต โชคเหนือ
ลูกค้า
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ว่าก็มาเยี่ยม
โอ้มากันเยอะเลยต้องรอนิดนึงนะ มากันเยอะ
พี่น้อง รับบริการได้เลย
ทันตกรรม แผนไทยทันตกรรม แต่ว่าที่มานี่คือเท่านี้แหละอายุรกรรม ครับสวัสดีครับ อันนี้แพทย์แผนไทย ได้ลูกค้ากี่รายแล้วแพทย์แผนไทยนวด อ๋อไม่มีนวด
ตอนนี้อยู่ระหว่างคัดกรอง
อ๋อมีนวดอยู่ใช่ไหม
ค่ะมีนวดมีประคบมีใส่ยาสมุนไพรแล้วก็มีน้ำดื่มสมุนไพรน้ำเก๊กฮวย
นวดฝ่าเท้าหรือนวดด้วยฝ่าเท้า
นวดฝ่าเท้า
นวดฝ่าเท้านะ นึกว่านวดด้วยฝ่าเท้า นวดฝ่าเท้า เดี๋ยวจะไปใช้บริการ คิวด้วยก็ได้
เราก็มีมีมี
ใช้งบของกระทรวงด้วยใช่ไหม
ครับ
ไปที่เราใช้งบ เพราะเพราะว่าลงพวกนวดส่วนมากก็ก็มีงานทำ นวดแผนไทยนะ ทันตกรรม ก็เลยงงว่าทันตกรรมทำไมมีอันนี้ด้วย อยู่ด้วยกัน ทันตกรรม อ๋ออันนี้อันนี้เป็น ข้าวสวนเด็กอ๋อตรวจบริการ อายุเท่าไหร่ขึ้นไปถึงสมควรตรวจ ยี่สิบปีขึ้นไป ตรวจมะเร็งเต้านม อันนี้ทันตกรรม ครับ ได้ลูกค้ากี่รายแล้วทันตกรรม
สองค่ะ
โอ้ ทำทำทัน
ทำทำเฉพาะอันง่ายๆ
อ๋อ ถอนฟันนี้ไม่ทันใช่ไหม ได้ถูกที่ถูกถอนฟันเด็กน้ำนม
เหลือแต่ราก
แล้วพวกผ่าฟันคุดฟันอะไรนี่ก็
ไม่ได้ขออนุญาตนัดไปที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าต้องเอ็กซเรย์ค่ะ
เอาไปสี่รางวัลเนาะ รางวัลละห้าร้อยนะ ไป
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับอีกภาพนะครับหนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับ
ท่านวิทูลวัฒนาพงศ์
จำนามสกุลไม่ได้
หลังจากที่ท่านผู้ว่าท่านได้ตรวจ หน่วยแพทย์พอสวครับที่ท่านหน่วยครับ
วัดก่อนนั่น